ค่ะสวัสดีค่ะ cutechanel นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ศรีราชานะคะ จะพาเพื่อนๆมา กราบไหว้สักการะเจ้าแม่กวนอิมหยกขาวนะคะ เจ้าแม่กวนอิมหยกขาว ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ อยู่ที่ศรีราชาเนี่ยค่ะ องค์สวยงามมากเลยนะคะ ตรงนี้ มีลักษณะ ยืนอยู่บนดอกบัวปางประทานพรนะคะ หันพระพักตร์ไปทางมหาสมุทรนะคะ หรือทางทะเลนะคะ นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ย ก็จะมากราบไหว้ท่านนะคะ ตรงนี้เพื่อขอพรแล้วก็มีการปล่อยปลากระพงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถ ลูบปีเสียเพื่อขอโชคลาภจากสัตว์สวรรค์บันดาลโลกบันดาลโชคนะคะ ได้อีกด้วย นะคะ ปีเสียอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเราดูบริเวณรอบๆกันนะคะ อันนี้คือ พระพักตร์ของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วก็มีข้อความ เป็นภาษาจีนนะคะ คาถาสวดบูชาเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ตรงนี้ ส่วนณบริเวณจุดนี้นะคะ ก็จะเป็น จุดที่ขายพวกดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เขาก็จะมีตู้ใส่แล้วแต่เราศรัทธาใส่ด้วยความ มีกำลังแค่ไหนเราก็ใส่ ไปนะคะ ตรงนี้ บริเวณโดยรอบก็ สวยงาม มากๆเลยนะคะ เป็น ตำหนักที่ใหญ่มากเลยนะคะ ตรงนี้มีองค์จำลองด้วยนะคะ นี่ค่ะ cutechanel จะ ถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ เพราะว่ามันมืดมืดแล้วเราก็อาจจะไม่เห็นมากนัก แต่ว่าความสวยงามนี่สวยงามจริงๆนะคะ หยกขาวนะคะ หยกขาวเป็นหยกขาวที่ เป็นหยกขาวที่มีมูลค่าประมาณ เป็น ถ้าดูในข้อมูลนะคะ มีประมาณ มูลค่าของหยกขาวเนี่ย35 ล้าน บาทเลยนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ ก็เป็นการ บริจาคหยกขาว ที่ ผู้มีใจบุญใจศรัทธานะคะ บริจาคให้ค่ะเป็นองค์ที่งดงามจริงๆนะคะ บอกได้เลยว่างดงามจริงๆ นี่ค่ะหยก สวยงามมาก ได้เห็นเป็นบุญตาจริงๆค่ะสวยจริง เพื่อนๆมาจะข้ามไปก่อน